สวัสดีครับพี่น้อง อันนี้ดู ที่ริมปิงจังหวัดตากนะครับเขามีการเตรียมงานนะฮะ เตรียมงานรับต้อนรับ สงกรานต์นะประเพณีสงกรานต์นะ ก็ อีกไม่กี่วันก็จะ เริ่มงานกันนะคือคัก ตรงนี้อยู่ตรงไอ้บริเวณ สะพานแขวนนะฮะริม แม่น้ำปิง ฝั่งนู้นก็มีเทศกาลมีงานกัน เขาเขื่อนภูมิพลปล่อยน้ำมาเต็มเลยนะครับ เต็มฝั่งเลยนะครับ เต็มฝั่งก็ไว้ต้อนรับ สงกรานต์เทศ เทศกาลสงกรานต์นะครับ น้ำเต็มฝั่ง
เมื่อคืนพี่ก็มาดูมันนะ ห้าทุ่ม
ตรงนี้ก็เป็นสะพานแขวนเป็นแลนด์มาร์คสำหรับ พวกนักท่องเที่ยวมา ถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูป แล้วก็เดินเล่นกัน ตอนเย็นๆ แต่ตอนนี้เดินดูน้ำปิงครับ ที่เขาปล่อยน้ำปิงจน เต็มฝั่งเลยนะฮะ อืม อืมตรงนี้เป็นสวน เดินเล่นสาธารณะเดินเล่นนะของริมน้ำปิงนะ เดินออกกำลังได้ตอนเย็นๆก็จะมาเดินริมแม่น้ำปิง ก็ดูสวยงามดี นี่ก็ติด ตลาด ตลาดริมปิงอยู่ตรงนี้ฮะบริเวณนี้ นี่ก็มีการเตรียมงานสำหรับต้อนรับ เออสงกรานต์นะฮะ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็น สะพานแขวนนะครับสะพานแขวน ข้ามแม่น้ำปิงนะฮะ ข้ามไปฝั่งตะวันตกอันนี้อยู่อยู่ฝั่ง ฝั่งตัวเมืองนะฮะฝั่งตะวันออก มี ตลาดติดติดตลาดริมปิงนะ นู่นก็มีสะพานอีกที่นะฮะ วันนี้มีน้ำเต็มเลยเต็มฝั่ง เขื่อนภูมิพลปล่อยน้ำมานะ น้ำมาเต็มฝั่ง ที่นู่นฝั่งนี้ก็มี สะพานนู่นเป็นสะพานกิติขจรนะ นี่ก็เป็นตลาดริมปิงฮะ สะพานกิติขจรวันนี้น้ำเต็มฝั่งจริงๆฝั่งนู้นก็เป็นฝั่ง ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอะไรเขาเรียกฝั่งห้วยแม่ท้อป่ามะม่วงอะไร โอเคครับ ถูกใจชอบใจช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ